Tesla รถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต หากคุณรู้จักกับ Elon Musk คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้จักกับแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสุดล้ำอย่าง Tesla เพราะแม้ว่าจะก่อตั้งได้แค่เพียง สิบเจ็ด ปี แต่ก็ทำให้ Elon Musk กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ก่อตั้ง Tesla ก็ตาม Beartai What the Fact จะพาคุณไปรู้จักกับแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกแบรนด์นี้กัน ร้อยกว่าปีที่ผ่านมา รถยนต์ในยุคนั้นมีแค่ สาม ประเภท คือรถยนต์พลังงานไอน้ำที่มีผู้นิยมใช้มากที่สุด รองลงมาคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และพลังงานน้ำมัน แต่เมื่อผ่านมาอีกนับร้อยปี รถยนต์ที่ใช้น้ำมัน กลับกลายเป็นรถยนต์ที่มีผู้ใช้กันมากที่สุดในโลก ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษที่ปล่อยขึ้นสู่บรรยากาศ จากการเผาไหม้ของน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิง ในปี สองพันสาม สองวิศวกร Martin Eberhard และ Marc Tarpenning จึงได้ให้กำเนิด Tesla Motors เพื่อหวังจะผลิตรถพลังงานไฟฟ้าในการแก้ไขปัญหามลภาวะของโลกใบนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Marc Tarpenning ได้พบกับ Martin Eberhard ที่สหรัฐอเมริกา ขณะเดินทางกลับมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อพักผ่อน ทั้งคู่สนิทกันอย่างรวดเร็ว และเริ่มต้นทำธุรกิจเครื่องอ่านอีบุ๊กเป็นอย่างแรก ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ขายกิจการจนได้กำไรมหาศาล หลังจากนั้นเอเบอร์ฮาร์ดเริ่มสนใจเรื่องของรถยนต์ เขาสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในตลาด จนเขาค้นพบว่าเพราะต้นทุนของแบตเตอรี่ที่ราคาแพงมาก เขาจึงเริ่มมองหาโอกาสและเริ่มเดินหน้าศึกษาธุรกิจนี้ เขาทั้งคู่ไม่เคยมีประสบการณ์ใดๆ เกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า เอเบอร์ฮาร์ดจึงเริ่มศึกษาธุรกิจใหม่นี้จาก เอ ซี Propulsion บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังในตอนนั้น และได้ซื้อรถยนต์โมเดล ที ศูนย์ ของ เอ ซี มาศึกษา เขาค้นพบว่าสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเลย เพียงแต่ตัวถังของ ที ศูนย์ นั้นยังดูไม่หรูหราและแข็งแรงพอ เขาจึงเริ่มดัดแปลงแบบของรถยนต์ และได้ซื้อสิทธิบัตรจากแบรนด์ Lotus ค่ายรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษนำมาพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นโมเดลแรกสุดของ Tesla ที่ชื่อ Roadster ทั้งคู่ตกลงปลงใจตั้งชื่อบริษัทนี้เพื่อยกย่องนิโคลาเทสลา นักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับเป็นคนแรก เอเบอร์ฮาร์ดขึ้นเป็นประธานบริหาร หรือ ซี อี โอ คนแรกของ Tesla Motors ส่วน Tarpenning ทำหน้าที่ประธานบริหารด้านการเงินหรือ ซี เอฟ โอ แต่แล้วทั้งสองก็มีเงินที่ทำท่าว่าจะไม่พอในการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไป เอเบอร์ฮาร์ดซึ่งเคยพบปะพูดคุยกับอีลอน มัสก์ในงานสัมมนาด้านอวกาศของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด จึงชวนมหาเศรษฐีมาร่วมลงทุนด้วย และอีลอน มัสก์ตัดสินใจลงทุนก้อนแรกทันทีด้วยเงิน เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ พร้อมกับขอเข้ามาเป็นบอร์ดบริหาร ก่อนจะค่อยๆซื้อหุ้นเพิ่มจนมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยความหลงใหลในการผลิตรถพลังงานไฟฟ้า เขาจึงลงมามีส่วนร่วมในการผลิตด้วยตัวเอง เขาเริ่มต้นผลิต Roadster รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกในปี สองพันหก โดยมียอดจองครั้งแรกราว หนึ่งร้อย คัน Roadster สามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร จากการชาร์จพลังงานไฟฟ้าแค่ครั้งเดียว นับว่าเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าทำได้ในเวลานั้น แต่ด้วยการที่ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจยานยนต์ของเอเบอร์ฮาร์ดส่งผลทำให้ tesla ขาดทุนต่อเนื่อง อีลอน มัสก์จึงต้องใช้เงินแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ทั้งหมดรวมกว่า สามสิบ ล้านเหรียญ จนกระทั่งกันยายนปี สองพันเจ็ด เอเบอร์ฮาร์ดก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง โดยไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า และถูกโยกไปเป็นประธานฝ่ายเทคโนโลยีที่ไม่ได้มีบทบาททางธุรกิจอีกต่อไป เขาจึงตัดสินใจลาออกจากบริษัท ส่วน Tarpenning ก็ได้ลาออกจากทุกตำแหน่งในปีถัดมา จนอีลอน มัสก์ก้าวขึ้นเป็น ซี อี โอ เต็มตัว พร้อมทั้งการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ ควบคุมธุรกิจอย่างเบ็ดเสร็จ และขอรับเงินเดือนในฐานะผู้บริหารเพียงปีละหนึ่งเหรียญ โดยไม่รวมกำไรจากหุ้น เพราะด้วยต้นทุนแบตเตอรี่ของรถ อี วี ที่ราคาแพง ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการขายของ Tesla ที่ไม่สามารถสู้ราคากับรถยนต์พลังงานน้ำมันได้เลย Tesla จึงมุ่งไปที่ตลาด High-End เน้นผลิตรถที่มีความหรูหรา มุ่งกลุ่มเป้าหมายไปที่ระดับเศรษฐี และเพื่อที่จะแก้ปัญหาต้นทุนแบตเตอรี่ Tesla จึงได้ลงทุนสร้าง Tesla Gigafactory ที่คาดว่าน่าจะมีกำลังการผลิตเทียบเท่าบริษัทแบตเตอรี่ทั้งโลกรวมกัน เมื่อมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่เป็นของตัวเอง Tesla จึงสามารถขายโมเดล สาม ได้ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือประมาณคันละ หนึ่ง ล้านบาท โดยโมเดล สาม สามารถทำสถิติยอดจอง สามแสนสองหมื่นห้าพัน คัน ในปี สองพันเจ็ด และจากนั้น Tesla ยังเริ่มต้นผลิตรถกระบะไฟฟ้า Cybertruck อีกด้วย ปี สองพันสิบเจ็ด Tesla Motors ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ โดยกร่อนเหลือเพียงคำว่า Tesla สั้นๆ เพื่อสื่อถึงการที่บริษัทไม่ได้แค่จะผลิตรถยนต์แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ปี สองพันสิบเก้า มูลค่าของบริษัท Tesla เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หรือเติบโตถึง สิบแปด เท่าในระยะเวลาเพียง เจ็ด ปี มีพนักงานรวมทั้งหมดราว สามหมื่น คน ทำให้ Tesla เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่มูลค่ามากที่สุดในสหรัฐอเมริกา แซงหน้า Ford Motors และ จี เอ็ม ถ้าวัดกันในตลาดโลก Tesla มีมูลค่าของบริษัทสูงกว่าบริษัทรถยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าเสียอีก ใช่ว่า Tesla จะมีแต่ความสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียว ทุกวันนี้ Tesla ทำผิดกฎหมายในการขายรถโดยตรงกับลูกค้าโดยไม่ผ่านดีลเลอร์ใน สี่สิบแปด จาก ห้าสิบ รัฐของสหรัฐอเมริกา หรืออย่างในปี สองพันสิบแปด Tesla ออกประกาศเรียกคืนรถยนต์รุ่นโมเดล S ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน คัน จากลูกค้าทั่วโลกเพื่อทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนน็อตพวงมาลัยที่พบปัญหาผุกร่อนจากการใช้งานในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น และในปีเดียวกัน ผู้ใช้รถโมเดล X ที่ใช้ระบบกึ่งขับเคลื่อนอัตโนมัติ ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่แคลิฟอร์เนีย โดยภรรยาของผู้เสียชีวิตเผยว่าสามีของเธอเคยร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบนี้แล้ว และเมื่อ Tesla ออกมาตอบโต้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากความประมาทของผู้ขับรถฝ่ายเดียว ครอบครัวผู้เสียชีวิตจึงยื่นฟ้องดำเนินคดีกับ Tesla ที่จนถึงตอนนี้การดำเนินคดีก็ยังไม่สิ้นสุด และนี่คือเรื่องราวของ Tesla แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ถ้าคุณอยากให้เรานำเสนอประวัติแบรนด์ชั้นนำระดับโลกแบรนด์ไหน ก็ลองคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ทุกช่องทางของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจากแบไต๋ What the Fact
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ